เลยนะ แต่ถ้าเป็นคอร์สก็อิ่มปะสั่ง à la carte แบบนี้ไหมล่ะ
ก็จะมีไข่
และสรุปแล้วก็คือเราก็สั่งเป็นคอร์สนะครับสองคอร์สมาลองดู หลากหลายดี เดี๋ยวถ่ายให้ดู อืมอร่อยมาก อืมนี่อร่อยมาก
มีไข่แล้วจ้ะ
อืม
อืม นี่โคตรดีอ่ะ
เนื้อเนื้อดีจริงและอร่อยปะ
อร่อย
เอาจริงปะ เขาดูว่าบีไม่ชอบ smoke ขนาดนี้มันแบบ smoke แบบปึ้งอย่างนี้เลย
อืมมันนุ่มแบบ
เนื้อดีมาก เนื้อดีมากครับ
มันกัดแขนตัวเองอะนุ่มอย่างนั้นอะ
หาเขาเป็นกล้ามนะ
แขนเข้ากัน เนื้อนุ่มๆเนี่ย
<laughs> โอ้เนื้อดีมาก
อืม มันหอมแบบ charcoal อ่ะ
เฮ้ยเนื้ออะไรวะทำไมแบบ คือเนื้อมันไม่มันเลยนะ แต่ว่าแต่ว่ามันกัดขาดเลยอะ
อืม เออ อืม
ร้านดีดีอยู่แล้วรวย
อืม
อืม <laughs> ไม่อันนี้มันคือน้ำไม่ใช่มัน
น้ำมัน ละลายอ่ะ นุ่มมาก หอม
โอ้อันนี้แบบ
หอมหวานเค็ม
สุดว่ะ เออคือเรานะฮะพนันกันนะครับว่าชิ้นเนี้ย ชิ้นเมื่อกี้มันจิ้มไข่หรือว่าจิ้มซอส
This one dip in egg, right?
ไหน แค่เนี้ยถามแค่เนี้ยรู้ละ
อ้าวเขาบอก yes เลี้ยงเลย
ตึงตึง